สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับกับเซลล์ณัฐนะครับกับสุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูครับกับเจ้า Triton Single Cab นะครับตัว Low Rider นะครับผมหรือว่าเป็นรุ่นที่เขานิยมเอาไปบรรทุกกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้เรามารีวิวแบบว่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคือว่าคันนี้ลงเทรลเลอร์มานะครับเป็นแบบนี้เลยนะฮะไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่ดูแล้วในคลิป ที่ทำกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่แบบว่าแต่งแล้วหรือว่าส่วนตัวผมเองที่ทำงะก็จะมีในส่วนของที่เป็นแบบว่าตีตู้แล้วเปลี่ยนล้อกระทะผ่าแล้วอะไรพวกนั้นนะครับผมแต่ว่ายังไม่เคยรีวิวในส่วนของเจ้ารถ Triton Single Cab แบบเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับทีนี้ผมก็จะมาให้ทุกคนดูครับว่าเดิมๆจากโรงงานเนี่ยเจ้าไททันเนี่ย เขามีอะไรบ้างนะครับผมและที่สำคัญนะฮะหลายท่านเลยครับมีปัญหาเรื่องความยาวความสูงความลึกความตื้นของตัวกระบะนะครับวันนี้ครับนี่เลยฮะ ผมพกมาเลยครับผมกับเจ้าตลับเมตรอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปวัดดูกันเลยครับว่ามันสูงยาวตื้นลึกกันแค่ไหนนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูต่อนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างในคลิปครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเครื่องยนต์กับเจ้าไททันตอนเดียว Single Cab ตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับขุมกำลังของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Common Rail ดี ไอ ดี นะครับ Turbo Intercooler นะครับผมแรงม้าเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้าที่ สี่พัน รอบนะครับผมแล้วก็แรงบิดแรง torque อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับแต่เห็นว่าแรงบิดน้อยนะครับแต่ว่าเขามี flat torque ครับลูกค้าถ้าปกติแล้ว torque รถทั่วไปที่ใช้บรรทุกก็คือว่าสูงสุดแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับผมในในรอบที่เขาใช้อยู่นะครับแต่สำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับเขามี flat torque นะครับเพื่อช่วยยืดกำลังให้สามารถที่จะเพิ่มแรงแล้วก็บรรทุกของหนักแล้วไปได้ด้วยดีนะครับผมเป็นไงฮะสุดยอดเลยนะครับถึงว่าเครื่องจะรุ่นเก่าแต่ว่าประสิทธิภาพยังคงเหลือเฟืออยู่เช่นเดิมนะครับผมเขาขับเคลื่อนด้วยเกียร์ห้า speed นะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของ ด้านตรงอื่นเดี๋ยวผมแนะนำต่อนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ เอาละครับแล้วก็มาในส่วนของทางด้านหน้านะครับผมตัวด้านหน้าเนี่ยก็คือรีวิวไปเยอะแล้วนะฮะกับด้านหน้า Dynamic Shield นะครับดีไซน์แต่ว่าตัวกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับผมจะเรียกว่าเป็นสีก็ไม่เชิงฮะเหมือนไม่ได้ทำสีเลยนะครับผมก็สามารถไปทำสีได้นะฮะถ้าลูกค้าชอบแบบว่าอยากให้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็เอาไปทำสีได้ครับผมแล้วก็ในส่วนของไฟนะครับก็จะเป็นไฟ อ่าเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะฮะซึ่งเป็นไฟสีส้มนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับใต้ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่มานะครับผมลูกค้าสามารถเอาไปติดตั้งเสริมได้นะครับผมเอาละครับทีนี้เรามาอยู่กับด้านข้างกับเจ้า Triton Single Cab ต่อนะครับผมในส่วนของด้านข้างนะครับที่จะแนะนำนะครับผมก็เริ่มต้นด้วย หูกระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีดำนะครับมือจับเป็นสีดำนะครับผมและที่ท้ายกระบะนะครับก็จะมีในส่วนของขอเกี่ยวมาให้เลยจากโรงงานนะครับซึ่งสามารถใช้ในธุรกิจส่วนตัวได้อย่างดีเลยครับผมหรือว่าสามารถจะเอาไปขนของแล้วก็ใช้เชือกรัดเพื่อความปลอดภัยได้นะครับผมอ่าแล้วก็ยังมีในส่วนของล้อยางนะครับตัวนี้จะเป็นล้อกระทะขอบสิบห้านะครับตัวยางก็จะอยู่ที่หนึ่งเก้าห้านะครับผมก็เป็น standard จากโรงงานนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่ามีอะไรต่อไปครับเอาละครับทีนี้เรามาอยู่ในช่วงท้ายของรถกระบะกันบ้างดีกว่านะครับกับเจ้า Triton Single Cab นะครับผมส่วนใหญ่แล้วเวลาเรามีลูกค้ามาเยี่ยมชมนะครับเขาก็จะมักจะถามว่าตัวเนี้ยกระบะมันลึกเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็เลยพกเจ้านี่มานะครับเพื่อที่จะว่าจะได้วัดให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับว่าตัวกระบะเนี่ยเขามีความกว้างความสูงความลึกความยาวเท่าไหร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ความลึกกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวกระบะนะครับจากพื้นกระบะนะครับผมถึงตัวขอบกระบะนะครับอ่าถ้าวัดกันจากตัวตลับเมตรแล้วนะครับก็จะอยู่ที่สี่สิบประมาณ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นความลึกของตัวในกระบะนะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ liner นะครับผมผมคาดว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับความลึกของตัวกระบะนะครับผมอ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของความยาวนะครับความยาวนะครับผมของเจ้ากระบะนะครับอ่าเดี๋ยวเราเริ่มวัดเลยปึ๊บความยาวผมวัดจากตัวช่องกระบะนะครับผมอ่าความยาวของช่องกระบะนะครับจะอยู่ที่ประมาณอ่าสองเมตรยี่สิบเอ็ดเซนนะครับผมอันนี้ก็เป็นประมาณคร่าวๆนะครับถ้าเราใส่ liner แล้วก็ประมาณสองเมตรยี่สิบเซนประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความกว้างฮะเราวัดกันต่อเลยนะครับกับความกว้างของเจ้ากระบะไททันคันนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับถ้ามีกระบะ liner ผมก็ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่ง ร้อยสี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก ประมาณนั้นนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า เหมาะสมแค่ไหนกับสินค้าที่เราจะใช้บรรทุกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าครับว่าในส่วนของภายในเจ้าตอนเดียวคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับไปครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของภายในเจ้า Triton Single Cab Low Rider คันนี้แล้วนะครับผมกับเครื่อง สองจุดห้า นะครับผม
อ่ะเริ่มที่พวงมาลัยก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมตัวนี้เป็นพวงมาลัยหนัง พี ยู นะครับเป็นหนังเทียมนะครับผมก็ ช่วยเรื่องของความสะอาดนะครับแล้วก็ไม่เก็บกลิ่นนะครับผมก็ค่อนข้างดีจับกระชับนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับออกแนวสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวพวงมาลัยเขานะครับสามารถปรับได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าปรับอะไรได้บ้างครับเอ้าดันเข้าดึงออก
ได้นะครับกดลงกดขึ้นเท่ากับว่าสี่ทิศทางครับลูกค้าเลือกเลยฮะ
ว่าชอบแนวไหนนะครับส่วนตัวผมก็จะชอบแบบลงต่ำๆหน่อยนะครับ
อ่าเพื่อว่าจะได้ขับสบาย
นะครับผมแล้วก็ในส่วนของอ่าตัวกระจกมองข้างนะครับจะยังเป็น
ต้องเอามือออกไปปรับอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่ที่สำคัญกระจกด้านข้างตัวนี้นะครับเป็นไฟฟ้าแล้ว
นะฮะ คือตอนนี้
ของมิตซูนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับรุ่นเริ่มต้นขั้นต่ำต้องเป็นกระจกไฟฟ้ามาให้เลยนะครับผม อ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของชุดเครื่องเสียงนะครับตัวเครื่องเสียงนะครับก็เป็น ยู เอส บี นะครับผม เอ็ม พี สาม ซี ดี นะครับก็ฟังเพลงได้สบาย
ครับหรือว่าถ้าลูกค้าอยากจะได้ขั้นกว่านี้ก็เปลี่ยนหน้าจอทั้งฟอนต์ได้นะครับผมตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นจอ
Android ไปเลยนะครับผมก็ คุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับปรับเปลี่ยนได้ฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับก็จะเป็นเบาะหนัง พี ยู นะครับวัสดุ
ก็คล้ายๆกับตัวพวงมาลัยเนี่ยแหละฮะ
แต่ที่สำคัญตัวเบาะของเราเนี่ยแยกปรับนะครับสังเกตว่าตรงนี้เราจะมีในส่วนของเบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับตัวเบาะคนนั่งก็สามารถที่จะสไลด์ได้นะครับอ่าแยกปรับกันได้นะครับแต่ว่าสำหรับอ่าเมื่อเมื่อสักครู่บอกต้องบอกว่าเบาะคนขับครับสามารถสไลด์ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของเบาะผู้นั่งอ่ะสไลด์ไม่ได้นะจ๊ะก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับผมแต่ว่าแยกอิสระกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของที่จุดบุหรี่ก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะ อ่าแล้วก็ตัวแอร์นะครับก็ไม่ได้มีแค่ปรับความเย็นแล้วก็ปรับ พัดลมแรงลมอย่างเดียวนะครับตัวแอร์ก็จะมีในส่วนของปรับตัวปรับเท้าปรับตัวเท้าอะไรเงี้ยนะครับผมเหมือนกับรถเก๋งเลยนะฮะอันนี้ก็เรียกว่าออปชันเนี่ยที่ให้มาถือว่าครบเลยนะครับผมกับความจำเป็นที่ต้องการนะครับ
เอาละครับบทสรุปของเจ้าคันนี้นะครับกับ Triton Single Cab นะครับผมราคาของเขาอยู่ที่ ห้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในราคาสีขาวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีบรอนซ์ก็เพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ รุ่นนี้มีแค่ สอง สีให้เลือกนะครับผม สีขาวก็จะเป็นสีแบบธรรมดานะครับ ส่วนสีบรอนซ์จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับผมก็จะดูสวยงามกว่านะครับ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วเอาไปใช้งานจริง ๆ ก็สีขาวเนี่ยแหละครับ ดีที่สุดประหยัดเงินด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะครับ เอาไปใช้ในธุรกิจของตัวเองนะครับ อย่างเช่นขนส่งนะครับ มีการเสริมตู้เสริมคอกนะครับผมตัวนี้เราก็มีโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมโปรโมชั่นของเราพร้อมตู้นะครับ พร้อมเสริมแหนบนะครับอ่าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ ยังไงถ้าสนใจก็โทรมาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด เก้า นะครับ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ครับ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง สาม ศูนย์ สี่ นะครับผม หรือว่าจะเข้าไปคุยกันในเพจก็ได้นะครับ กับสุธรมอเตอร์ศรีนครินทร์พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.